ล่วงลับไปแล้วจงมารับอนุโมทนากุศลที่คุณแม่บางโพธิส่งไปให้สำเร็จผลจงทุกประการด้วยเถิดสาธุเจ้ากรรมนายเวรที่มีต่อกัน
ล่องตะแบก เดี๋ยวเราเข้าไปในงานนะครับ
ต่อกันณบัดนี้เป็นต้นไปด้วย
วาระบาทเดียวนะครับใครที่ยังไม่ได้ถวายที่ดินนะแวะเข้ามาได้ครับตารางวาละ1 บาท สะสม
เข้าสู่กองอำนวยการ เอาเสร็จแล้วพี่นัน
นี่โบสถ์ใหม่นะครับ
โอ้โห
ขออนุญาตโมทนาบุญกับคุณดวงดาว
มาลูกมา
แก้ว
แวะเข้ามาบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ตำบลตะพานหินอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรถวายที่ดิน100 ตารางวา100 บาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและผู้ที่ร่วงรับ นายเฉลียวอยู่แก้วรับอนุโมทนา
เดี๋ยวเรา
ที่อุทิศให้ในครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธุ
และเจ้ากรรมนายเวรนั้น
เดี๋ยวเราไปปัก
เวรต่อกันณบัดนี้เป็นต้นไปด้วย
สาธุ สิ่งใดที่ตั้งใจขอให้สมด้วยปรารถนาขอให้สมด้วยเจตนา
โพเงินกับโพทอง
ขออนุญาตโมทนาบุญกับคุณ
ไป เดี๋ยวเราไปเสียบ
ฉะนั้นเราจึงเจ้ากรรมนายเวรสักนิดหนึ่งอย่างน้อยให้เราเป็นผู้ที่หลุดพ้นนะหรือมันหลุดพ้นได้ไม่ทั้งหมดก็ขอให้มัน
เดี๋ยวเราไปในโบสถ์
ผ่อนเบาลง เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อธุรกิจ
เดี๋ยวพาไปในโบสถ์
เพื่อชีวิตของเรา
บุญด้วยกัน
เดี๋ยวเราจะไป
ศรัทธาเท่าไหร่ปัจจัยก็ใส่ไปในตู้เลยนะครับ
อันนี้เป็นทำบุญสร้าง
มีวาระโอกาสก็ขอเรียนเชิญเลยนะฮะ
เราก็ใส่ตามกำลังของเรา
ทำเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
สาธุสาธุ
มีวาระเนี่ยไปด้านข้างนี่เลยจ้ะ อนุโมทนาด้วยนะครับ มีวาระโอกาสก็ขอเรียนเชิญเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์เลย
ขอเรียนเชิญครับนะจะต่อแบงค์ประปาลอยฟ้าก็ขอเรียนเชิญได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวแบงค์ในก่อนครับ
เอาไปปิดทองกันเลยมา
วันนี้ชื่อวัดร่องตะแบก ร่องตะแบก เดี๋ยวนะครับ ครับ แล้วเราก็ เจอสมุด ไป ด้านบนเราก็วางเหรียญได้ อันนี้เป็นลูกที่สอง ทิศบุรพา ครับลูกที่สองที่ทิศบุรพา ครับ นะครับที่สองเป็นลูกที่อยู่หน้าโบสถ์นะครับ กลางหน้าโบสถ์นะครับ ชื่อทิศบูรพาครับ แล้วเราก็ วางเหรียญบาทนะครับบนลูกนิมิต
เชิญเลย
เท่าที่เรามีครับอันนี้ไม่ต้องแล้วแต่ครับไม่แล้วแต่สะดวกครับ ไม่ใส่ก็ได้ครับ เหรียญบาทนะครับไปลูกที่3นะครับ ตรงนี้
ทางบอกทำบุญให้ญาติพี่น้องได้สร้าง
ลูกที่3ทิศอาคเนย์นะครับครับ
เป็นพ่อป่าปีเกิด
ครับเรา
ปีเกิดของเรานะจ๊ะ มารับไม้เป็นคนละหนึ่ง
ปิดทองเลยนะครับ
นะทำบุญให้กับตัวของเราเอง ถ้าเราไม่ได้ทำใครก็ทำ
ก็เหมือนเดิมเอาเหรียญวาง
เพราะว่าเขาไม่รู้จักปีเกิดของหนูๆน้องๆวันนี้
ไปเราไปลูกที่4นะครับ
จะได้ทำนะเนาะ
เราไปลูกที่4กัน
ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะคุณแม่จ๋า
ทิศทักษิณ ชื่อทิศทักษิณ
มาจากไหนกันล่ะเนี่ยเนาะคุณแม่หนาวไหมเนี่ยโอ้โหใส่เสื้ออาดิดาสท่าทางจะหนาว
เจอทุกท่านเลยนะครับเจอทุกท่านเลย นะ
ลูกห้าแล้วจะร่วมบุญกันเข้ามาเนาะหลวงพ่อฟังผมก็จะหมดอยู่
มีโอกาสกันแล้วก็เป็นพระป่า
จะลงให้เรียบร้อย
นะ
สังวิสุโลปุตตะอุปะวิตวาสุตวาอิน้องบุญรักษาและโยมเทวดาคุ้มครองเนาะ
ป่าปีเกิด
แล้วมาจากไหนกันล่ะเนี่ยโยม
รับไปเลยคนละ
โอ้มันเดินปอ จะเดินปอเนาะ เอาไว้ ดังโพ เดินโพ จะหมด
เอาเชิญเลย
ไปมากี่วัดแล้วเนี่ยไปมากี่วัดแล้ว
เหรียญนะครับ
วัดเดียวโอ้โห โมทนาเนาะโอ้เรื่องบุญกันไปมาเขาก็แวะไปโยมเขาหลวงพ่อ เข้ามาใกล้ๆ
ตอนนี้เป็นเจ้าภาพถวายลง
พุทธังอิตวาสุตวาอิบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
สะดอก
จะโยมบุญเข้ามาจะโยมให้พ่อฟังนะ
ถวายลงศพสะดอก
จากบ้านไหนก็โยม
เกิดเมื่อปีตรงจ้า
จะโยมบุญกันเข้ามา
แวะเข้ามาก่อนจ้าแวะเข้ามาทางนี้ก่อนจ้าได้มีแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ครอบครัวของเราจ้า ปีเก่าจะผ่านไปปีใหม่เข้ามา จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ครอบครัวของเรา
ลูกที่7
มาถวายลงศพสวะพระต่อชะตา
ไป ลูกที่8ชื่อทิศอุดร
น้องคนละ20 บาทลูกสาวปิดตู้หน่อยจ้ะ
จะแม่ทางนี้
จะปิดตู้จะปิดท้ายรายการ
ทิศอุดร
เนาะ
เป็นเจ้าภาพถวายลงศพ
เรื่องมุงหลังคาโบสถ์เนี่ยจ้ะน้องปิดตู้หน่อยจ้ะเนาะ ตรงนี้ก่อนเลยจ้ะ เนาะก่อนจะไปใกล้จะกลับแวะมาตรงนี้จะแตกเนาะ จะปิดตู้ให้หน่อยจ้ะปิดท้ายรายการ คือกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เนี่ยจ้ะเนาะ20 บาทเองจ้ะ
อยู่ยังไม่
หนูได้ไหมจ้ะ เนี่ยตรงนี้จ้ะเขียนชื่อตรงนี้เลยจ้ะลูกสาว
เหรียญนะครับ
เนาะแล้วมานะ มาเลยจ้ะ
จิตใจแน่นอนแล้วว่าถวายสังฆทาน
จ้ะ ลูกสาวลูกชายพอจะ
ความสบายใจ ดี
ที่มิตรลูกนั้นแล้วอย่าลืม
เนาะมาช่วย
ถวาย
ลูกที่เจ็ดจะ
ทำบุญปิดท้าย
สังฆทาน
ลูกที่เจ็ด
รายการปิดตู้ให้หน่อยจ้ะเนาะ
อ๋อยังถวายได้โกศลก็จะ
ลูกที่เจ็ด
ยังอยู่หลวง
จะสี่ทุ่ม
มาเป็นเจ้า
พ่อ
แล้วจ้า
ก็ยังอยู่
ภาพถวายโลงศพสะดอกเคราะห์ต่อชะตามาทางนี้จ้ามาทางนี้จ้า
ปิดท้ายรายการ
ถวายโลงศพสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
จ้าเลยจ้าถ้าได้มา
เราเหลือแผ่นสุดท้ายเรา
ส่งท้ายปีเก่า
เลยนะจ้าจะ
แปะให้
ต้อนรับปี
ปิดท้ายรายการ
หมดเลยครับ
ใหม่
แล้วจ้าเนาะ
ส่งนพเคราะห์ให้ไปกับปี
แปะให้หมดเลยครับ
ปิดทองแล้วลูกที่เก้าลูกสุดท้ายปลายบุญแล้ว
เก่า ปีใหม่เข้ามาจะได้มีแต่สิ่งดีๆจ้า
นะ ลูกนิมิต
ปีใหม่
จ้ะ
คือ
เข้ามาจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ครอบครัวของเราจ้า
สีปากพระขันทองคำมาปิดไม่มัวมา เหมือนเรา
20 บาท
คนละร้อยละร้อยเดี๋ยวก็จะเต็มแล้วสายร้อยเอาโอ้ยศรัทธาใจบุญใจสวนอีก100 บาทเอาเหลือ300แล้ว
เช็คที่เรียบร้อย
นะ
เดี๋ยวเรามาใส่
เอาโมทนาสาธุบาทเอาเหลือ200แล้ว นะเอาไซส์2ใบเดียวช่วยกันโมทนาเอาอะไรดี
ใบนี้แหละ50นี่
ใบเดียวใบเดียว
อันนี้
ใบเดียวประกาศ2 ครั้ง ตกใจ
อ๋อผิด
อธิษฐานหันหน้าไปทางโบสถ์หันมาทางโคตกเดี๋ยวจะไม่ขัง
สิ่งข้าพเจ้าก่อน กรรม
เอามาอีก100 บาทนะอีก100 บาทประกาศอนุโมทนาสาธุ ไกลแล้วไกลแล้วจะเต็มสายร้อยแล้ว
ก็ได้ เสร็จแล้วพิธีกรรมเดี๋ยว
เอาใส่หรือจะเอาผ้ายันคุมลูกนิมิตได้ผ้ายันคุมลูกนิมิตแล้วเอาผ้าเอาใส่เนาะ
เราจะพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆงาน ข้างนอกนะครับ
เอาใส่หนึ่งชุดจ้ะ
จะพาไปดูข้างนอก ไปดูบรรยากาศ
โมทนาสาธุ
รอบงาน
เอา ที่200นะจะม้วนหางแล้ว
นี่ มาดูรอบๆงานตรงนี้ครับ
รับประทาน
เขาทำไว้ให้นักท่องเที่ยวมา นี่ครับปีใหม่พอดีช่วงนี้ก็จะมี
แล้วครับ แต่จะยังไม่
อันนี้
นิ่ง
สวัสดีปีใหม่นะนี่ครับอันนี้วัดชื่อของวัดนะครับนี่ นะครับปิดทองฝังวัดล่องตะแบกนะครับนี่ครับมีช่วงนี้อยู่ที่ จังหวัดพิจิตรนะครับนี่นะครับ เราก็มานั่งตรงนี้ก็สามารถมานั่งถ่ายรูปได้นะครับสวยๆนั่งถ่ายรูปสวยๆนั่งได้หมดเลย สวยๆก็จะแบบมีสวยๆแบบว่า เนี่ยครับ เราก็เรียบร้อยเราอยู่วัดเนาะ เรียบร้อยนิดนึงแล้วก็จะมีนี่ ดอกไม้ ตรงนี้เป็นดอกไม้สดนะครับเป็นรูป หัวใจ ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกต้นคริสต์มาส ข้างบนก็เป็นโคมไฟนะครับนี่สวยมากเลยข้างบน โคมไฟ ตรงนี้ก็ ซุ้มดอกไม้นะครับก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ ของร.9นะครับเป็นสวนผัก นี่นะครับนักท่องเที่ยวมาก็มานี่ครับมีผักกระหล่ำ นั่งถ่ายรูป เนี่ยครับน่ารักน่ารัก นี่สวยผักกะหล่ำปี ประมาณเหมือนเราแบบ อารมณ์แบบ ปลูกผัก นะครับ มันนี่ตรงนี้สวยมากเลยครับนี่ ตรงนี้สวยมากเลยผมไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะอันนี้ เป็นทุ่งดอกไม้ด้านหลังก็เป็นวิว อันนี้เขาปลูกจริงด้วยนะครับลงดินด้วย ลงดินเลยนะครับเนี่ย สาวๆที่ชอบถ่ายรูปแบบแนวดอกไม้นะครับก็มาตรงนี้ได้นะครับน่าสวย ได้นะครับ มานะครับแล้วก็มามุมนี้นะครับ โอ้อันนี้ก็โอ้ ตรงนี้เป็นเวลานะครับ ไม่รู้ว่าเวลามันจริงหรือเปล่าน่าจะจริงนะครับเนี่ยเพราะว่าประมาณ4 ทุ่มแล้วที่ผมมา เป็นวงเวียนนาฬิกา นี่ตรงนี้วิถีล่องตะแบกก็มีชาวนา มีควายอันนี้น่าจะเป็น อารมณ์แบบ นั่งเนาะ แล้วก็มานั่งเล่นสองคนเนาะ เขาเรียกว่านั่งนี้ ตรงนี้ มันอารมณ์แบบนี้ อารมณ์นี้มาประมาณนี้ครับ อันนี้ผมไม่รู้อะไรประมาณนี้ ชาวนา ก็ขี่ควาย ก็มีควายนะครับนี่ ควายนะครับขี่ควาย เดี๋ยวเรา เนี่ยครับตรงนี้ก็ บรรยากาศนี่เป็นโบสถ์นะครับนี่โบสถ์รวมๆนะครับ สายถ่ายรูปมาได้นะครับตรงเนี้ย สวยอยู่ครับ นี่ก็ประมาณนี้ โอเคทำบุญเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของกิจกรรมในงานว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ แต่ว่าผมมาดึกแล้วเนาะ ผมมาดึกแล้วมัน4 ทุ่มมันก็เลยไม่ค่อยมีคนแล้วก็ เนี่ยครับตอนเด็ก ม้าหมุน ตอนเด็กนี่คือ ต้องเล่นอะม้าหมุนอะ ใครเป็นเหมือนกันมาตอนเด็กก็ต้องมานั่งม้าหมุนเล่นอะชอบมาก ตอนเด็กๆเด็กก็จะมานั่งนอนแบบอ้อนแม่อยากขึ้นม้าหมุนนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ อันนี้มันยุคผมไม่ทันนะครับอันนี้ ยุคผมไม่มี มันจะเป็นรุ่นหลังครับเนี่ยผมไม่รู้ว่าแบบมันเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็มี ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ไกลๆนู้นมีดนตรี ไกลๆครับมีดนตรี นะครับ เดี๋ยวเรา แต่ว่า เราให้เห็นบรรยากาศไกลๆแล้วกันแต่ว่าเราคงไม่เดินไปเพราะว่าเราไม่ใช่สายเต้นเราไม่ชอบเต้นนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะพา สายเราคือสายกินเราจะพาไปหาของกินในวัด ว่ามีอะไรบ้างนะครับเราตรงนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ งานนี้น่าจะมีประมาณ10 กว่าวันนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถึงวันไหนนะครับถ้า ใครอยู่จังหวัดพิจิตรอ่ะก็มาได้นะครับ ช่วงที่เรากลับบ้านมาช่วงปีใหม่เรามาทำบุญนะครับ เพราะว่า ตอนที่เราทำงานอยู่ที่เราไม่ค่อยมีเวลา ไปไหนเลยครับ นะเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่าหิวละ ช่วงนี้ก็จะอ้วนหน่อย เดี๋ยวเราพาไปหาของกินของวัดที่ผมว่ามีอะไรบ้างพาไปดูนะครับ อุ้ย อันนี้แมลงทอด แมลงทอดที่ขาดไม่ได้เลยก็นี่ถังแตก ขนมเบื้อง เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้กับงานวัด อันนี้ก็จะเป็นแนวเฟรนช์ฟราย เป็นไก่ทอดเกาหลีนี่มีหลายรส สารพัดรสไก่ทอดเกาหลีเพียบ ตรงนี้ก็เป็นโดนัทนะครับ ขนมปัง น้ำ โอ้ร้านอุปกรณ์โทรศัพท์เพียบ อันนี้ร้านนี้ของเพียบ อ๋อแต่ของกินก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่น่าจะยังไม่เต็มนะครับมันล็อกไว้ไม่เต็ม อันนี้ขนมเบื้อง ขนมเบื้อง ฝั่งซ้ายผมนี้เป็น เกาลัด อันนี้เกาลัด จะกินได้ไหมคันคอ เกาลัดปูอันนี้เป็นของดองนะครับ นี่อันนี้เป็นพวกของดองกุ้งดอง ปูดอง แต่หมดแล้ว อันนี้ปลาหมึกย่างดูปลาหมึกย่าง ปลาหมึกอันนี้ไม่ไข่ กินอะไรดีเอาหนวดดีกว่า เดี๋ยวผมกินหนวดดีกว่า เดี๋ยวปลาหมึก สองไม้นะวะอันนี้สองไม้ สองไม้นี่ครับ กินหนวดกับคางปลาหมึก จะรอย่างนะครับ
พี่เอาแค่นี้ใช่ไหมของพี่คนเดียวใช่ไหม
รูดไม้แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไปเลยครับจะรอเขาย่างนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับกับการพามา ฝับปิดทองฝังลูกนิมิตวัด ชื่อวัดล่องตะแบกนะครับ เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปวัดไหนอีกนะครับเพราะว่า ปีนี้นะครับมีถึง10วันเลยจังหวัดพิจิตรนะครับ งานวัดนี้มีถึงวันที่7นะครับก็ข้างในก็มีตามที่เห็นเลยครับใครอยู่แถวๆนี้ก็ แวะมาได้นะครับ สะดวกก็แวะมาได้นะครับ ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับ